การโคลน DNA 1. กระดาษสีชมพูและสีฟ้า 2. กรรไกร 3. ไม้บรรทัด 4. คัตเตอร์ 5. ดินสอ และ 6 ที่ขาดไม่ได้ เทปใสค่ะ วิธีการทดลอง ตัดกระดาษสีฟ้าให้มีความกว้าง 3 เซนติเมตรและยาว 12 เซนติเมตร เขียนลำดับเบส DNA ลงบนกระดาษสีฟ้าไว้เป็นสาย DNA ที่ต้องการ ต่อเข้ากับพลาสมิดจำนวน 10 ชิ้น กระดาษสีชมพูที่มีความกว้าง 3 เซนติเมตรและยาว 20 เซนติเมตร เขียนลำดับเบสลงบนกระดาษสีชมพูไว้สำหรับเป็นพลาสมิดจำนวน 10 ชิ้น นำสาย DNA ทำการสุ่มเพื่อหาว่า DNA มีการจับกับเบสกี่คู่ เมื่อทำการสุ่มเรียบร้อยแล้ว จะได้พลาสมิดที่เข้าคู่กัน 6 วง พลาสมิดที่เหมือนเดิม 4 วง และได้ DNA ที่ไม่เป็นพลาสมิด 4 โมเลกุล ใช้กรรไกรตัดพลาสมิดเพื่อที่จะให้ DNA ต่อเข้ากับพลาสมิด ใช้กรรไกรตัดกระดาษสีฟ้าตรงตำแหน่งของเอนไซม์ที่ตรงกับ BamHI เพื่อจะได้ต่อเข้ากับพลาสมิด นำ DNA ที่ต่อเข้ากับพลาสมิดมาม้วนติดกันด้วยเทปใส ก็จะได้ DNA ที่โคลนแล้ว นำพลาสมิดที่ไม่ได้เข้าคู่กันมาติดเทปใสเป็นวง จากนั้นก็จะได้การโคลน DNA ที่เสร็จสมบูรณ์ สรุปผลการทดลอง จากผลการทดลอง DNA Recombinant จะพบว่าได้พลาสมิดที่มี DNA แทรกอยู่จำนวน 6 วง พลาสมิดที่เหมือนเดิม 4 วง และได้ DNA ที่ไม่ใช่พลาสมิด 4 โมเลกุล ทำให้ทราบว่า DNA ไม่ได้เข้าคู่กันเสมอไป 1. นายนัฐพล มาลัย 2. นายศักดิ์สิทธ์ บุญเที่ยง 3. นางสาวกรรณิกา เปลื่องหน่าย 4. นางสาว Pathomchanok Phootip 5. นางสาวสิรินภา สารภาพ 6. นางสาวปริญญา ตุนา 7. นางสาววรรณภา ผิวนวล